CES 2025 นะครับ เรามาดูแบรนด์ด้านผลิตภัณฑ์ความงามกันบ้างนะครับ L'Oréal ครับ เปิดตัวอุปกรณ์วิเคราะห์สภาพผิวนะครับ ซึ่งใช้เทคนิคขั้นสูงในระดับงานวิทยาศาสตร์เลยนะครับ แล้วใช้เวลา 5 นาทีสามารถบอกได้เลยว่า ผิวของคุณเนี่ยต้องการสารประเภทใดเพื่อที่ไปบำรุงให้ถูกจุดอย่างแท้จริง โอ้โห นี่นะนี่คือสีสันของ CES 2025 นะครับ ไม่ใช่จะมีแค่บริษัทด้านเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ จะเป็นด้านไอทีอย่างเดียวโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ไม่มีครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆ ไปจนถึงเนี่ยเครื่องสำอางเขาก็ไปออกกัน เรียกว่าเป็นงานยักษ์ใหญ่ระดับโลกจริงๆนะครับ อย่างเช่นแบรนด์นี้ครับ L'Oréal นี่เป็นไงหลายคนคุณสาวๆ หลายคนใช้ผลิตภัณฑ์ของ L'Oréal อยู่นะครับ เป็นแบรนด์สกินแคร์ชื่อดังก็เข้าร่วมงาน CES 2025 ด้วย เขาเปิดตัว L'Oréal Cell BioPrint ครับนี่เป็นอุปกรณ์วิเคราะห์สภาพผิว ซึ่งใช้เวลา 5 นาทีนะฮะหลักการของอุปกรณ์นี้นะครับไม่ใช่ว่าแบบเอาแว่นขยายมาส่องกันเฉยๆ แล้วก็มาบอกว่าผิวแห้งนะคะ ควรจะเติมตัวนี้เข้าไป อันนั้นมันเป็นมุกของเคาน์เตอร์เครื่องสำอางโบราณครับ สมัยก่อนเขาทำกัน ยุคนี้เนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เข้มข้น คนสมัยใหม่เขามีความรู้เยอะขึ้นแล้ว จะมาทำปาหีแบบนั้นหลอกคนไม่ได้ครับ สิ่งที่ L'Oréal ทำและเอาไปโชว์ในงานนี้นะครับเขาเรียกว่าการวิเคราะห์โปรตีนนะฮะบนสภาพผิวที่เรียกว่าวิธีการโปรทีโอมิกส์นะจริงๆ วิธีการนี้มันแยกออกเป็นคำว่า omics กับโปรตีนนะฮะก็คือเราสามารถทำ omics กับสารต่างๆนะฮะในร่างกายเราหรือว่าในเซลล์มนุษย์เราได้ แต่อันเนี้ยเขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องโปรตีนเท่านั้นนะครับ การทำโปรทีโอมิกเนี่ยนะฮะโดยปกติมันจะต้องไปทำในห้องแลบครับ เครื่องไม้เครื่องมือตัวแว่นส่อง มันจะยุ่งยากมากๆ หลักการก็คือเราจะตรวจหาโปรตีนในสิ่งใด เช่น ในวัตถุ หรือว่าในเนื้อเยื่อนะฮะหรือในชิ้นส่วนร่างกายของเรา เราก็ต้องเอาเนื้อเยื่อตัวนั้นนะครับมาผสมกับน้ำยาที่เป็นของเหลวนะฮะในสูตรของการทำโปรทีโอมิกนี้ เสร็จแล้ว ทำให้มันเป็นของเหลวที่เราสามารถ แผ่ราบเข้าไปบนแผ่นนะฮะแล้วก็ใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเข้าไป แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ AI ในการที่จะแยกแยะสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เรามองเห็นลงไป ไม่ใช่ให้ตาคนดูนะฮะตาคนเนี่ยดูไม่รู้ครับ เพราะว่า ยกตัวอย่างง่ายๆ ในหนึ่งเซลล์ของมนุษย์เราเนี่ยสมมุติเอาจากผิวเราสิ่งที่ L'Oréal ทำนี่นะครับ คือเขาไปร่วมมือกันกับ สตาร์ทอัพในประเทศเกาหลีใต้ที่ชื่อว่า NanoEnTek นะครับ NanoEnTek เนี่ยสามารถพัฒนาอุปกรณ์ที่เป็นโปรตีโอมิกเนี่ยนะฮะให้มันมีขนาดเล็ก แล้วนำไปใช้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางของ L'Oréal ได้ เอาไปใส่ไว้ในห้างได้เลยนะฮะซึ่ง หลักการก็คือเขาขอแค่ผิวเราอะนะฮะไปถึงที่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาอาจจะเอาครีมตัวหนึ่งนะฮะมาทาเรา พอทาแล้วถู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 เนี่ยเซลล์ร่างกายเราก็หลุดออกมาแล้ว พอหลุดออกมาปุ๊บเราก็เอาไอ้ครีมตัวนั้นเนี่ยปาดเข้ากับกระจก แล้วก็ผสมน้ำยานิดนึง แล้วก็ประกบเข้าไป แล้วก็เข้าเครื่องขยายขนาดเล็กที่ทาง NanoEnTek ทำออกมา ส่องเข้าไปปุ๊บใช้คอมพิวเตอร์ตรวจแยกออกมา ในหนึ่งเซลล์ของคนเรานะครับ มีโปรตีนได้ถึง 3,000 ชนิด แล้วก็มีแบคทีเรียได้ถึง 4,000 ชนิด เซลล์เล็กๆของเราเนี่ยแหละนะฮะมนุษย์เราเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยมันเหมือนโรงงานของเชื้อโรคขนาดใหญ่ ที่ทุกคนต่างช่วยกันทำงาน แล้วก็ทำให้อวัยวะของเราเนี่ยสามารถ ดูดซึมสิ่งต่างๆออกมาได้นะฮะเราเนื้อเยื่อเราเนี่ยมันไม่ได้ดูดซึมไอ้พวกสารอาหารแร่ธาตุได้เองนะเราใช้แบคทีเรียหรือเชื้อโรคตัวเล็กๆในร่างกายเราซึ่งมีเป็นหมื่นๆแสนๆชนิดเนี่ยนะฮะแต่ละตัวก็มีหน้าที่แตกต่างกันตัวนี้ก็ดูด สิ่งนี้ตัวนี้ก็ดูดสิ่งนี้แล้วก็เอาสิ่งต่างๆในร่างกายเราไปเป็นอาหารมันคือมันเหมือนเราเลี้ยงดูมันอยู่ในตัวเราแล้วมันก็เอามันก็ทำงานแทนเราเอาสารอาหารที่เราต้องการมาให้เรา พอผ่านเครื่องนี้ปุ๊บมันก็จะเห็นออกมาเลยครับว่า บนเซลล์ผิวเราเนี่ยมีโปรตีนอะไรอยู่บ้างแล้วแต่ละโปรตีนมีสภาพเป็นอย่างไรซึ่งมันจะสามารถคำนวณออกมาเป็นอายุของสภาพผิว รวมไปถึงเชื้อโรคด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างทั้งหมดนี้มันจะสามารถมาเปรียบเทียบกันกับผลิตภัณฑ์ของ L'Oréal ได้ว่าถ้าคุณอยากจะให้ผิวของคุณดีขึ้น เซลล์ของคุณเนี่ยนะฮะต้องการสารประกอบชนิดนี้ซึ่งอยู่ในสกินแคร์ตัวนี้ เนี่ยมันถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะฮะก็คือ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันมีสารประกอบประเภทนี้ซึ่งจะไปช่วยเนื้อเยื่อตัวนี้โดยเฉพาะเพราะว่ามันคือการวิเคราะห์จากเนื้อเยื่อเราเลยอันนี้เรียกว่า direct to you เลยนะฮะเสร็จแล้วเราพอเราไปทาเนี่ยมันจะได้ผลนะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆแล้วเราก็จะสามารถปรับปรุงนะฮะ ผิวหนังของเราสภาพสกินแคร์ของเราลดรอยจุดด่างดำแก้ไขเม็ดสีลดรอยเหี่ยวย่นฟื้นฟูสภาพได้ออกมา มันจะทำให้การใช้เครื่องสำอางของเราเนี่ยมันเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยทาง L'Oréal บอกว่าเจ้าเครื่อง Cell BioPrint ตัวนี้นะครับโชว์ในงาน CES เสร็จนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะไม่ต้องรอกันเป็นปีนะฮะภายในปีนี้เนี่ยเขาจะติดตั้งในเคาน์เตอร์ของ L'Oréal ซึ่งในประเทศต่างๆนะครับมีในทวีปเอเชียด้วยคือมาเมืองไทยด้วยแน่นอนรอดูเลยนะครับคุณสาวๆเดินผ่านเคาน์เตอร์ L'Oréal ในห้างนะฮะถ้าเห็นเครื่องมีลักษณะเป็นรูปแบบนี้นี่นะฮะ Cell BioPrint ถามเขาเลยนี่ Cell BioPrint หรือเปล่า โอ้โห สแกนหนูเลยค่ะนะฮะแล้วคุณจะได้ครีมที่ทาปุ๊บ ผิวคุณจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นสุดยอด โอ้โหนี่เหมือนขายของให้ L'Oréal เลยนะ แต่นี่เล่าเรื่องเทคโนโลยีอยู่นะ
ล้ำหน้าโชว์